สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเชื่อมอาร์กอน 2 ระบบครับ Falcon EcoTIC 200เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนครับผม ปุ่มทางด้านซ้ายนะครับ เป็นโหมดเชื่อมไฟฟ้า ด้านล่างเชื่อมอาร์กอน 2 ระบบแยกกันทำงานชัดเจนครับ ส่วนด้านขวาเป็นระบบแก๊สสั้นแก๊สยาวนะครับผม แล้วก็ตัวปุ่มปรับกระแสพร้อมหน้าจอดิจิตอลบอกกระแสเชื่อมด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันครับ EcoTIC 200 ครับ กระแสเชื่อม 200 แอมป์เต็ม เอาเลยครับ ดูที่กระแสออกก่อนนะครับ 200 แอมป์บวกเลย โอเคครับเดี๋ยวมาดูกระแสต่ำสุดกันบ้าง ตัวนี้ทำได้ถึงระดับ 10 แอมป์เลยนะครับ เอาเลยครับ บวกลบ 1-2 แอมป์ครับผมงานบางระดับ 0.5 หรือว่า 0.7 มิลนี่ทำได้สบายหายห่วงครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาดูที่งานแท็กกันบ้างครับ ดูการตอบสนองของมันกัน ปรับกระแสสักประมาณ150 แอมป์ครับ งานแท็ก เอาเลยครับ จะเห็นว่าตอบสนองไวมากนะครับผม กดปุ๊บติดปั๊บไม่มีหน่วงเวลาเลย เรื่อยๆเลยครับ อย่างที่แจ้งนะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมลวดเชื่อมไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ สามารถเชื่อมลวดขนาด 2.6 3.2 แล้วก็ 4 มิลได้เลย เน้นเชื่อมงาน 2.3 2 เนี่ย ต่อเนื่อง 8 ชั่วโมงเลยครับ ไม่มีตัดแน่นอน ชุดสายจะเป็นสายเชื่อมอาร์กอนแบบระบบแก๊สแยกนะครับ เพราะฉะนั้นคือ หมดห่วงเรื่องสายเชื่อมจะเสียเร็วนะครับผม โอเคครับ ขอดูแนวเชื่อมนิดนึง ซูมเข้าไปใกล้ๆเลย นี่ครับ จะเห็นว่าแนวเชื่อมขาวสวยเลยครับ ไม่ต้องมาล้างอีกรอบแน่นอนFalcon EcoTIC 200 ขอบคุณครับ